วันนี้แนะนำสนาม สนาม BC เทโรศาสนะครับ โดย แข้งซ้ายอมตะ จากสโมสรทีซีลอนะครับ ดาวซัลโวสูงสุด สนามซาลิฟะ ในนามเบอร์ 21 นะครับ ตอนนี้ดูเยาวชนอะคาเดมี่นะครับ อะคาเดมี่ของ ทีม BC เทโรนะครับ สนามนี้ คับคั่งด้วยทีมชาตินะครับ ไม่ว่า ชนาธิปสงกสิน พื้นสนามเรียบมาก
แบงค์ตรงกลางแบงค์ แบงค์ดูโดไว้แบงค์
ให้ไหม เอ๊ะ อะไรวะ
ไม่มีอะไรมาขายเลย
ฮะ ไม่มีอะไรมาขายเลย
ผมว่ารุ่นๆดันๆ ข้าวยังไม่มีข้าวเที่ยงเลย รุ่นๆดันๆตลอดเลย